สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Be Able by Krupong Channel นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนทำแบบฝึกหัดท้ายบทของวิทยาศาสตร์ม สอง เล่ม สอง หน้า หกสิบหก นะคะ เป็นเรื่องของงานและพลังงานค่ะเด็กๆ ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าในการทำเหมืองแร่จะมีการขนย้ายหินและแร่ออกจากเหมืองโดยค่อยๆลำเลียงขึ้นสายพาน แล้วปล่อยให้ตกอย่างอิสระลงในรถบรรทุกดังภาพข้างล่างเนาะเขาบอกว่าให้เราพิจารณาพลังงานจลน์และก็พลังงานศักย์โน้มถ่วงของหินและแร่ในตำแหน่ง A B C แล้วก็ A B C D E แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ อ่ะ เด็กๆสังเกตก่อน ครูซูมภาพหน่อย โอเค สังเกตค่ะว่าวัตถุในตำแหน่ง A B boy แล้วก็ C cat วัตถุมีการเคลื่อนที่แต่ว่าเคลื่อนที่เราดูเหมือนจะเคลื่อนที่แต่จริงเขาหยุดนิ่ง เพราะอะไรคะ เพราะเขาหยุดนิ่งอยู่บนรางหรือว่าสายพาน แต่สายพานเป็นไงคะ ขยับขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยตำแหน่ง A B แล้วก็ C cat อะค่ะเด็กๆ ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงของระดับพลังงานศักย์โน้มถ่วง เพราะว่าตัววัตถุสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ส่วนบริเวณ D dog แล้วก็ E ตรงนั้นวัตถุตกอย่างอิสระแล้ว ดังนั้นตรงนี้จะกลายไปเป็นพลังงานจลน์ อันนี้ทบทวนคร่าวๆนะคะอ่ะแต่ที่เหลือไปดูคำถามว่าเขาบอกว่ายังไงบ้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เขาถามว่าเมื่อกำหนดให้ระดับพื้นดินอ่าเป็นระดับอ้างอิง ตำแหน่งใดที่หินและแร่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงมากที่สุดแล้วก็น้อยที่สุดเพราะเหตุใด ถ้าเด็กๆเข้าใจที่ครูโป่งอธิบายเมื่อกี้เราจะตอบคำถามนี้ได้เลยค่ะ แต่ก็มาลองดูแนวของครูโป่งแล้วกันเนาะ ครูบอกว่าตำแหน่งที่หินและแร่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงสูงสุดก็ต้องอยู่สูงที่สุดคือตำแหน่ง C cat เพราะเป็นตำแหน่งที่อยู่สูงจากระดับอ้างอิงมากที่สุด แล้วส่วนที่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงต่ำสุดคือ A นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่อยู่สูงน้อยที่สุดนั่นเอง อ่ะ ต่อไป โอเคครูตั้งไว้แบบนี้นะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง ค่ะ เมื่อหินและแร่เคลื่อนที่จากตำแหน่ง A ไป C cat สายพานลำเลียงมีการทำงานหรือไม่ ถ้ามีงานที่ทำเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์โน้มถ่วงหรือเปล่าอย่างไร อ่ะ แต่นั้นครูให้แนวคำตอบไว้แบบนี้ค่ะว่าในการทำงานในการยกก้อนหิน โดยงานที่ทำจากตำแหน่ง A ไปถึงตำแหน่ง C เนี่ยจะทำให้ก้อนหินและก็แร่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงเพิ่มขึ้นตามระดับความสูง อย่างที่ครูโป่งบอก A B C เนี่ย วัตถุไม่ได้เคลื่อนที่เพราะหยุดนิ่งอยู่บนสายพาน แต่ว่าเขาสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นก็ตามที่ครูบอกนะคะ พลังงานศักย์โน้มถ่วงจะเพิ่มขึ้นนั่นเอง ต่อไปคำถามที่ หนึ่งจุดสาม ค่ะ เขาอยากรู้พลังงานจลน์และพลังงานศักย์โน้มถ่วงของหินและแร่ที่ตำแหน่ง D dog แล้วก็ E แตกต่างกันหรือเปล่าอย่างไร ตรงนี้เป็นวัตถุตกอย่างอิสระอย่างที่ครูโป่งบอกว่ามันเริ่มมีเป็นพลังงานจลน์ แต่ถ้าเกิดว่าวัตถุเพิ่งตก ก็จะยังไม่เป็นพลังงานจลน์สูงสุดค่ะเด็กๆ จะมีปนกันระหว่างพลังงานจลน์แล้วก็พลังงานศักย์โน้มถ่วง ดังนั้นไปดูแนวการตอบนะคะ บอกว่าแตกต่างนั่นเองค่ะเด็กๆ โดยตำแหน่ง E เนี่ยมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงจะมากกว่าตำแหน่ง E เพราะว่าเป็นไงคะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาสูงกว่า คือสูงกว่าก็เกี่ยว แต่ว่าเขาเพิ่งตกมาด้วย อัตราเร็วของตำแหน่ง D dog ยังน้อย เพราะว่าเพิ่งตก แล้วก็ ตำแหน่ง D dog ก็มีพลังงานจลน์น้อยกว่าตำแหน่ง E อืมตรงนี้ครูอธิบายในสองมิติคือพลังงานศักย์โน้มถ่วงต้องมากกว่า E แต่ถ้ามองในแง่ของของพลังงานจลน์ต้องน้อยกว่า E เพราะพลังงานจลน์จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ D dog เพิ่งตกอัตราเร็วน้อยกว่าพลังงานจลน์จึงน้อย ส่วน E ตกลงไปมากกว่าแล้ว อัตราเร็วมาก พลังงานจลน์ก็จะมากขึ้น ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ พลังงานกลของหินและแร่ที่ตำแหน่ง D dog และ E ต่างกันหรือไม่อย่างไร อันนี้เขาสนใจที่พลังงานกล พลังงานกลก็จะเป็นพลังงานที่เป็นเหมือนครูพูดง่ายๆว่าเป็นผลรวมของศักย์แล้วก็จลน์นั่นเอง ดังนั้นดูแนวทางการตอบนะคะ ครูให้เอาไว้ว่าพลังงานกลของพลังของตำแหน่ง D dog กับ E ไม่ต่างกัน เพราะพลังงานกลคือผลรวมของพลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานจลน์ โดยตำแหน่ง E แล้วก็ D dog เนี่ยจะเท่ากันตามกฎการอนุรักษ์พลังงาน นะคะ ในระบบในระบบของการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งอะค่ะ มันจะมีค่าพลังงานกลที่คงที่อยู่ค่าใดค่าหนึ่ง โอเค ต่อไปมาถึงข้อสองโอเคค่ะ ดังนั้นเด็กๆคะครูก็จะมีคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ เยอะๆเลย ทั้งที่เป็นแบบสอนการทำแบบฝึกหัดด้วย แล้วก็อ่าเป็นพวกข้อสอบเข้า แล้วก็เป็นพวกความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ครูโป่งด้วยนะคะ แล้วก็ครูโป่งสอนพิเศษด้วยค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะมาเรียนพิเศษกับครูโป่งนะคะ ครูก็จะมีเปิดสอนทั้งแบบเป็นกลุ่มนะคะ เป็นคอร์สนั่นเอง แล้วก็แบบเรียนตัวต่อตัวนะคะ ติดต่อมาได้ตามช่องทางการติดต่อของครูโป่งได้เลยค่ะ ต่อไปไปข้อสองนะคะ การส่งจรวดออกจากฐานสู่อวกาศเกี่ยวข้องกับงาน พลังงานจลน์ พลังงานศักย์โน้มถ่วง และกฎการอนุรักษ์พลังงานอย่างไร อ่านะคะ ตรงนี้ ดังนั้นครูให้แนวการตอบแบบนี้ไปเลย โอเค เอาดูตรงนี้ก่อน การส่งจรวดนะคะ จากฐานสู่อวกาศเกี่ยวข้องกับงานพลังงานศักย์พลังงานจลน์ พลังงานศักย์โน้มถ่วง แน่นอนค่ะ ดังนี้ อ่ะ ให้ concept เอาไว้ว่า เมื่อเชื้อเพลิงถูกเผาไหม้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานเคมีเป็นพลังงานความร้อน โดยจรวดจะปล่อยแก๊สร้อนออกจากตรงท้ายท่อนะคะทำให้เกิดแรงที่ดันจรวดให้เคลื่อนที่สูงขึ้นไปได้ ซึ่งก็จะเกิดการทำงานส่งผลให้พลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานจลน์ของจรวดเพิ่มขึ้น และในขณะที่จรวดเคลื่อนที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆ ถ้าหยุดเผาเชื้อเพลิงจะทำให้พลังงานจลน์เป็นไงคะ ลด พอมันลดลงมันก็จะกลับไปเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วง นะคะ นอกจากนี้จรวดยังมีการเสียดสีกับมวลอากาศเวลาที่เขาฝ่าอากาศขึ้นไปในชั้นบรรยากาศทำให้พลังงานจลน์บางส่วนเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนที่เกิดจากการเสียดสี โดยพลังงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงถ่ายโอนกันไปกันมาด้วยกฎการอนุรักษ์พลังงานนั่นเอง นะคะ อันนี้ครูเขียนย่อที่สุดเท่าที่จะย่อได้แล้วนะเด็กๆ อ่ะ ถ้าใครไม่ทันเด็กๆก็หยุดหน้าจอตรงนี้ไว้เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ตามกันต่อบอกต่อให้กับเพื่อนๆมาดูกันได้นะคะ จะขอบคุณมากๆเลย บ๊ายบายค่ะเด็กๆ